GunFly Channel คลิปนี้น้องกันฟลายอยากได้ หนึ่งพัน ไลค์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ
ไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยว่าลูกหลานของนักล่าปีศาจอย่างเราต้องมาเจออะไรแบบนี้กับปีศาจด้วยแต่แก่นั่นเป็นนักล่าปีศาจที่ได้ขนานนามว่าโคตรจะยอดฝีมือไม่มีปีศาจตนไหนรอดจากตาแก่นั่นได้ไม่ได้ดิเราจะมาคิดเรื่องตาแก่นั่นทำไมกระปุกน้องหมูทองคำน่ะสำคัญกว่าเยอะยังไงก็เถอะคืนนี้ฉันจะต้องไปเอาน้องหมูทองคำเหนียวมาจากบ้านให้ได้ เออ
อ้าวมาสายนะวันนี้
อ๋อสวัสดีครับคุณลุง
เฮ้ยเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าไอ้หนุ่มดูง่อยๆนะวันนี้
อ๋อก็นิดหน่อยนะครับพอดีเกิดเรื่องวุ่นวายเยอะมากๆผมก็เลยเหนื่อยหน่อยนะครับเฮ้ออาจจะช่างมันเถอะเดี๋ยวผมเข้าเรียนก่อนนะครับ
ที่รักเจ้าคะ
นี่หลอนตามมาทั้งทางเลยเหรอ
ที่รักเจ้าคะ
เฮ้ย
ที่รักเจ้าคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ไงเออไม่สิมาทำไมเนี่ย
ก็มาเรียนกับที่รักไงเจ้าคะ
บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่า
นี่ทั้งสองคนเป็นเออเอ้ยช่างเถอะลุงไม่รู้ไม่เห็นอะไรไม่เห็นไม่เห็นเอาเป็นว่ารอบหน้าก็เอาบะหมี่มาให้ลุงไปขาปิดปากกันละกันนะ
ได้เลยครับลุงก็แล้วเธอจะตามมาทำไมล่ะเว้ย ตรงนี้น่าจะไม่มีใคร ก็บอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าให้อยู่เฝ้าบ้านให้หน่อยอะแล้วจะตามมาทำไมอะ
ก็เป็นห่วงไงเจ้าคะ ก็เลยอยากจะตามมาเรียนด้วยนะเจ้าค่ะ ไม่ชอบเหรอเจ้าคะ
แน่นอนว่าไม่
อืม
ไม่น่าจะเป็นอะไรนะคือเข้าใจหน่อยสิว่าการมาเรียนน่ะมันต้องเสียค่าเทอมนะ
ค่าเทอมหมายถึงเสียเงินเหรอเจ้าคะ ข้ายิ่งไม่ค่อยเข้าใจเรื่องค่าเงินของยุคสมัยนี้ด้วยสิเจ้าคะ
นี่มองเจ้ดีๆมองชัดๆนี่ไงล่ะเงินซึ่งบอกเลยนะไอ้ที่ถือเนี่ยมันห่างชักกับค่าเทอมมากๆ
หืม อ่ะ ถ้าอย่างนั้นข้าว่าข้าน่าจะมีนะเจ้าคะ
ฮะไปเอามาจากไหนแล้วนั่นน่ะ
นี่ไงเจ้าคะ
Oh my god
ไม่จริง แหมงเอ่ยนี่ตู่ใช้เวลานานมากนะกว่าจะทำให้น้องหมูอิ่มหมีพีวันปิ๊บป๊อปปิ๊บป๊อปแบบนั้นได้อะแต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้นเงื้อมือของปีศาจจิ้งจอกเหรอ
เป็นอะไรหรือเปล่าเจ้าคะ
ไม่เลยไม่เป็นอะไรทั้งนั้น
หืม
ก็ได้งั้นมาเรียนด้วยกันก็ได้แต่ต้องสัญญาก่อนนะหนึ่งห้ามเรียกตัวเองว่าตาจี้ต่อหน้าชาวบ้านชาวช่องสองห้ามเปิดเผยว่าตัวเองเป็นปีศาจให้ใครรู้และที่สามห้ามใช้เวทมนต์ในโรงเรียนถ้าทำตามสัญญาสามข้อนี้ได้จะมาเรียนด้วยกันก็ได้ ถ้าไม่ตามใจเจ๊แกสงสัยจะเป็นเรื่องมากกว่านี้แน่
อืม
เออถ้างั้นเดี๋ยวจะพาไปหาผอ.นะ
ฉันสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของปีศาจที่แข็งแกร่ง
ใช่แล้วปีศาจที่แข็งแกร่งกิ๊กกี้จะทำยังไงดีล่ะกิ๊กกี้
เดี๋ยวฉันจะรีบไปบอกคุณปู่ให้เร็วที่สุดก็แล้วกัน
<laughs> ยายน่าไปรู้ที่ซ่อนของน้องหมูทองคำได้ยังไงบ้าเอ๋ยรู้งี้อุ้มน้องหมูแล้ววิ่งหนีไปเลยตั้งแต่แรกดีกว่า
ยศจีโช ฉันเห็นอาจารย์พาคนสวยๆเดินมา นักเรียนใหม่เหรอ
เอองั้นมั้ง
ไอ้อ้วน แกจะยืนบังทางอีกนานไหม
เออขอโทษครับ
นี่อาจารย์จะมาแล้วมั้งรีบกลับไปนั่งที่ดีกว่านะ
เออเออ อรุณสวัสดิ์นักเรียนทุกคน เอาเงียบๆกันหน่อย อาจารย์มีเพื่อนใหม่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะต้อนรับเขาดีๆล่ะ
หนุ่มหล่อแน่เลย
ผู้ชายหรือผู้หญิงอะครับอาจารย์
ดาราเปล่าเนี่ย โคตรน่ารัก
ตั้งแต่วันนี้จะมีเพื่อนใหม่มาเรียนด้วยนะ ทักทายทุกคนสิ
ค่ะ
No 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 อย่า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 
สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อซู่เสี่ยวเหมย เป็นคู่หมั้นของจีโฉค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เอ๋
เอออย่าล้อเล่นสิ
หนูไม่ได้ล้อเล่นนะคะ หนูจริงจังอยู่ค่ะ
อืมหมดคาบแล้วมาพบอาจารย์ที่ห้องพักครูด้วย เอาเถอะ ตอนนี้ก็หาที่นั่งที่ว่างก่อนเถอะ จะได้เรียนสักที
อืม งั้นนั่งตรงนี้ละกัน
นี่เธอ ตามครูมาที่ห้องพักครูเดี๋ยวนี้ ส่วนคนอื่นคาบนี้จะให้ศึกษาด้วยตัวเองไปก่อน เร็วๆสิ
เออจีโชฉันทำอะไรผิดเหรอ
รีบๆตามจารย์แกไปเถอะน่าแต่เธอต้องฟังอาจารย์แกด้วยเข้าใจไหมถ้าอยากจะมาเรียนที่เดียวกับผมน่ะ <sighs> ไปได้สักทีแล้วทำไมถึงได้ยินหลังแปลกๆ
ว่าที่พลเมียสวยดีนะเพื่อน
เฮ้ยไม่ใช่
ทำไมคนอย่างไอ้หมอนี่ถึงได้มีคู่หมั้นสวยขนาด
เย้ย
เราต้องสั่งสอนมารยาทต่อสาวงามของไอ้บ้านนี่สักหน่อยแล้วละ
เดี๋ยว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 ผู้นายเข้าใจผิดแล้ว
บอกว่าเขาเป็นไอ้บ้าได้ยังไง
<laughs> ใช่ไหมล่ะหัวหน้าเข้าใจผมใช่ไหม
น่าจะเรียกว่า ไอ้ขยะเปียกมากกว่านะ
ไอ้ขยะเปียกสินะ
เออเปรียบเทียบซะ
ขยะ ท่านพี่จีโช เหมือนท่านอาจารย์จะโกรธมากเลยนะ ท่านพี่สะใภ้จะโดนด่ามากไหมครับ
อย่าไปซีเรียสนะตะกี้ก็บอกเจ๊แกไปแล้วว่าให้ทำตัวเรียบร้อยหน่อย
ก็ดีแล้วนี่
ก็น่าจะเรียบร้อยได้จนกว่าอาจารย์จะตะคอกใส่ละมั้งหลังจากนั้น
จากนั้น
โอ้โหสติกูกลับมาเลยจากนั้น ชิบหายแล้วขอโทษนะเพื่อนให้อภัยข้าด้วย
นักเรียนน่ะมีหน้าที่ต้องเรียนก่อนเข้าใจไหม ความรักมันไม่ใช่เรื่องสำคัญตอนนี้
อ่าค่ะ
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นสินะอาจารย์ยังอยู่ดีมีสุขมีชีวิตปลอดภัยดี
ตั้งแต่เข้าเรียนมานี่ยังไม่เคยเห็นเธอตั้งใจเรียนสักรอบเลยนะ เมื่อไรจะทำตัวให้สมกับเป็นนักเรียนแล้วเคารพกฎสักทีล่ะ และก็อยู่ห่างๆจากนายสู้ซะ
ท ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าทางโรงเรียนไม่ได้ให้นักเรียนมีแฟนยังไงล่ะ
อ๋อ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ หนูไม่ได้เป็นแฟน แต่หนูเป็นคู่หมั้นค่ะ
เฮ้ยจะบ้าเหรอ ยกเลิกการมั่นซะ
เออจีหอยแล้ว
ขอโทษนะคะ
แม่งเอ่ยเอาแล้วไง
นั่นมันไม่คิดว่าจะโหดร้ายไปหน่อยเหรอคะ
เอาเป็นอาจารย์ก็ต้องเข้มงวดกับลูกศิษย์สิ
งั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็
เออ
ช่วยด้วย
อะเสียงที่รักนี่นา จีเชา
เดี๋ยวเธอจะทำอะไรนะฮะ เธอเธอกระโดดจากตรงนี้เนี่ยนะ นี่มันชั้นสี่นะ
อะอะไรเหรอเจ้าคะ จีเชา
ลืมที่สัญญากับผมไปแล้วเหรอฮะ
เฮ้ยทันเวลาพอดี
แล้วนี่เมื่อกี้ได้ทำอะไรอาจารย์แกหรือเปล่าฮะ
เอ๊ะอะเออยังเจ้าค่ะ
อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้เมื่อเช้าสิ
กก็ ตอนแรกอาจารย์เขาบอกให้เราเลิกกันนะเจ้าค่ะ
เราก็เลยไปซัดหน้าอาจารย์เขาอะนะ
ขอโทษนะเจ้าค่ะต้าจี้ขอโทษเจ้าค่ะต้าจี้จะไม่ทำอีกแล้วเจ้าค่ะ
เข้าตากรรมการ อย่าหลงเชื่อ อย่าหลงเชื่อ น้ำตาจ้อจี้ทั้งนั้น เอ๊ะ เดี๋ยวสิ หรือว่านี่จะเป็นโอกาส แต่เธอก็ผิดสัญญาแล้ว งั้นหลังจากนี้ก็ไม่ต้องมาโรงเรียนอีก
ไม่ไม่ก็ข้าอยากอยู่กับสามีของข้านี่
ไปซ่อนตรงไหนวะเนี่ย
แย่แล้วสิ ตัดสินใจผิดงั้นเหรอ
ก็ถ้าข้าจะไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วล่ะก็ ถ้าอย่างนั้นก็ อยู่ด้วยกันกับข้าสิเจ้าคะ
ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสิ
อย่าทิ้งข้าไว้สิเจ้าคะ
โอเค โอเค เอางี้ เอางี้ฉันจะลืมเรื่องพวกนี้ไปสักรอบกันแล้วกันนะ อาจารย์เขาอ่ะก็แค่อยากจะให้เราตั้งใจเรียนกันก็แค่นั้น เขาไม่ได้อยากให้เราเลิกกันหรอก เอาเป็นว่าถ้ารอบหน้าอาจารย์แกบ่นหรือว่าดุอีกแล้วก็อย่าไปทำร้าย หรือไปทำให้อาจารย์แกสั่นกลัวอีกนะ โอเคไหม แล่ไว้ก่อนชีวิตสำคัญที่สุด โอเค ถ้างั้นเราไปเข้าเรียนกันเถอะ